สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 มกราคมค่ะ พวกเราทั้งหมด 14 คน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ ในปีเสือที่ผ่านมานะคะ ใครที่ดวงชะตาไม่ค่อยจะสู้ดีนักเจอเรื่องราวที่ไม่ดีกับตัวเอง แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้น เก็บประสบการณ์ไว้ แล้วก็สร้างพลังให้กับตัวเอง รับมือกับปีใหม่ได้อย่างเข้มแข็งค่ะ
วันนี้เนี่ยบางท่านยังไม่ได้กลับสู่เคหสถาน
ยังอยู่เที่ยวอยู่เลย
ยังเที่ยวกันอยู่เลย บางท่านจะหลองมาตั้งแต่ 31 วันนี้ไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว เข้าใจไหมเขาจะหลองหนักไปหน่อย แล้วก็ไม่ระมัดระวัง ฉะนั้นต้องเริ่มระมัดระวังกันตั้งแต่ต้นปีเลย
ใช่ นะคะเราจะฟันธงปี 54 กัน ผ่านไปแล้ว 4 ราศี ยังเหลืออีก 8 ราศีค่ะ
ครับซันจำได้ไหมราศีเมษเรายังไงเรื่องอะไรที่ต้องระวัง
เขาบอกว่าดีครับ
ดี
ใช่
ของมาเมจำได้ไหม
ดีค่ะ ดีไปหมดเลยไปหมด
ดีไปหมด
เหลือแบบไม่ดีเอาไว้
เหลือแบบไม่ดีแต่เมเขามั่นคงเขามีสติ
เป็นสาวพี่โจโจ้ก็ดี
ร่ำรวยมหาศาล
เมียจะรักเมียจะหลง
เมียรักเมียหลง
ที่สำคัญคือภรรยาจะสงบปากสงบคำ
ดีเป็นเรื่องที่ดีครับ
ลิเดียของเรานี่
ดีค่ะ
ดีอะไรก็ดีไปหมดเลย เดี๋ยวเราก็มาคอยดูวันนี้อีก4ถูกต้องครับ
4 ราศีต่อไปนี้จะเป็นราศีไหน ทุกคนประจำที่ มาที่น้องไอซ์ค่ะ เป็นตัวแทนของชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าน้องไอซ์เองหยุดการออกเทปไป
เกือบ2 ปี
2 ปีแล้วก็มาปลายปีก็มาเริ่มออกอัลบั้มล่าสุด
ครับผม
ปีเสือดวงเป็นไง
คือจริงๆผมว่ามันก็เรื่อยๆนะครับ คือมันไม่ได้ดีแบบดีมากอะครับพี่หนุ่มแหม่มแต่ว่ามันก็คือไม่ได้ถึงขั้นแย่มากการงานการเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าจิตใจเนี่ยนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
นี่ไง
ทุกวันนี้ผมไปไหว้พระขอพรผมขออย่างเดียวคือขอให้ผมเจอปัญหาทุกปัญหาและสามารถอยู่กับปัญหานั้น แล้วก็คิดอยู่กับปัญหานั้นได้อย่างสบายใจ
โอ้โห ได้เลยเพราะว่านักคอมเนี่ยมีปัญหาให้คุณแก้เพียบเลย
ไปฟังหมอลักษณ์พูดถึงชาวราศีสิงห์ในปี 54 ค่ะ
เชิญครับ
ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับ ปีนี้เป็นปีที่จะมีดวงชะตาที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดีฟันธงครับ ฟังอย่างนี้แล้วมันมีกำลังใจท่านที่เกิดในราศีสิงห์ มีดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภและความสำเร็จคือดาวพฤหัสบดี ดาวดวงนี้โคจรเข้ามุมอับเป็นมรณะกับท่านที่เกิดในราศีสิงห์และเป็นพินทุบาทจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ทุกอกทุกใจไม่สมหวังสมปรารถนาทำอะไรก็ผิด เกิดขึ้นกับท่านตั้งแต่ 26 เมษายนปี 2553 ชาวราศีสิงห์ทำอะไรที่จะถูกก็ผิด ทำดีก็ถูกมองผ่าน ทำไม่ดีก็ถูกจับผิดและปรักปรำเลยชาวราศีสิงห์ไม่สบายอกไม่สบายใจจะอ่านจะเขียนจะเรียนอะไรก็ผิดหวังจากนี้อย่านอนใจยังต้องระมัดระวังตัวดีเมื่อไหร่ 4 พฤษภา เป็นต้นไปและที่สำคัญเรื่องการงาน ประคับประคองเอาไว้อย่ากลัวให้รู้ไว้หลัง 4 พฤษภาดวงเรื่องการงานดีฟันธง ใครที่ตกงานจะได้งานใครที่การงานไม่รุ่งโรจน์ไม่เจริญก้าวหน้าเมษาข้าราชการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนตำแหน่งยังไม่ได้ไม่เป็นไร ตุลากันยาตุลาจะดีเพราะดวงชะตาดีตั้งแต่พฤษภาเพราะฉะนั้นรอไว้ยังไงก็ดี ใครที่คิดจะลงทุนทำการค้าก่อน4 พฤษภาอย่าแตะอย่าต้องหลัง4 พฤษภาลุยแล้วสำเร็จฟันธง เงินทองไหลมาเทมาฟันธงครับ ถึงไม่เป็นกอบเป็นกำถึงขนาดเก็บไว้เป็นเงินถุงเงินถังแต่มีให้ใช้ไม่ขาดมือโรคภัยไข้เจ็บก่อน4 พฤษภาคมก็มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยหลายอย่างหลายประการส่วนเรื่องของความรัก ที่ผ่านมาผิดหวังหรือคนรักป่วยคนรักเป็นทุกข์เพราะเราหลังจาก4 พฤษภาคมเป็นต้นไปความรักชื่นมื่นสดใสคู่รักคนรักหายป่วยหายไข้มีความสุขความเจริญ นี่เป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตจริงๆนะครับปีนี้ สิ่งที่จะเป็นมงคล 1. หาโอกาสไปไหว้หมอชีวกโกมารภัจหมอชีวกที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ไปไหว้และจะหมดเคราะห์หมดภัย 2. ให้ไปไหว้หลวงพ่อพระมงคลสรรเพชรที่วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรี เคราะห์และภัยที่มีอยู่ก็จะหมดไปอย่าลืมไปไหว้เจ้าพ่อพระการด้วย และที่สำคัญหาโอกาสไปไหว้พระพรหมที่ใดก็ได้ถ้าจะแขวนพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว 1. มีเหรียญพระพรหม เหรียญพระแก้วมรกต หรือหลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตร เหรียญเทพยดาพฤหัสบดีทรงกวางทอง และหมอชีวกโกมารภัจแขวนประจำตัวหมอชีวกจะได้2 1โรคภัยไข้เจ็บทุกข์และเวรกรรมหมดไป2หมอชีวกรักษาจนรวยนำมาซึ่งโชคลาภเอาละครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นมงคลคุ้มราศีชาวราศีสิงห์ให้จากร้ายกายดีขอให้ชาวราศีสิงห์สู้และจะมีชัยชนะหลัง4 พฤษภาคมฟันธงครับ
ก่อน4 พฤษภานะยังไม่ดีเท่าไหร่แต่หลังจาก4 พฤษภาคือวันที่5ง่ายๆวันที่5 พฤษภาเนี่ย
รุ่งเลย
รุ่งโรจน์โชติช่วง
การเงินการงานความ
ใจเย็นพี่
โกรธนะ
ไม่ราศีเมีย
อ๋อราศีเดียวกับภรรยาเขาก็เลยดีไอ้ที่อึดอัดใจไปช่วงนี้ก็อาจจะยังอึดอัดบ้างเล็กน้อยการที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆช่วงนี้ยา
ครับ
ก็อาจารย์ลักษณ์จะห่วงแค่เรื่องสุขภาพนะคะจริงๆเราก็ว่าเป็นแบบนั้นด้วยเนื่องจากว่าน้องไอซ์ทำงานค่อนข้างเยอะ
จะเอาสิ่งวัตถุมงคลไหมครับหรือจะไปหาเอง
เอามาแหมมาแล้วแหมน้องขามาถึงนี่แล้วนะคะ
เพราะว่าอาจารย์ลักษณ์นี่ว่าน้องไอซ์นี่เป็นศิลปินดังนะระดับซูเปอร์สตาร์อย่างนี้นะก็อาจารย์อารักษ์ก็ขอเรียกเก็บ999 ปีใหม่เพื่อเป็นเลขมงคล
เป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ให้น้องจะมาคิดตังค์น้องได้ไงต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของน้องไอซ์นะคะขอให้น้องไอซ์เนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ความรักด้วยที่สำคัญนี่รวย
รวยเยอะแยะเลยนะครับอ้าวมอบไปด้วยเลยนะฮะ
เอาล่ะราศีแรกสำหรับวันนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วคือราศีสิงห์ค่ะต่อไปนครราศีอะไรคะ
ใกล้ๆกับแวะตรงนี้เลยไม่ดีไหม
ยังไงคะ
ราศีธนู
ครับเอาไว้ก่อนพักสักครู่ค่ะ กลับมาสู่ศึก 12 ราศีกันต่อค่ะเรากำลังฟันธงของปี 54 ค่ะปีทองนี้นะคะ
เราอยู่กับบุคลากรทางด้านวงการบันเทิงที่สำคัญมาก
พูดศัพท์เทคนิคมากเลยเราอยู่กับน้องคนหนึ่งบอกงี้ได้ไหม
เราอยู่กับอีพริ้ง ปี 53 นี่งานกระจัดกระจายเลย
แจ้งเกิดเลยคุณค่ะเห็นได้เลื่อนตำแหน่งงานด้วย
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
เลื่อนขึ้นหรือลงครับผม
ตำแหน่งก็เลื่อนขึ้นบทละครก็เลื่อนขึ้น
อ๋อละครเพิ่มด้วย
เมื่อก่อนคนใช้
เดี๋ยว
นี้
ก็เป็นเลขา
เขากำลังพูดถึงละครเรื่องใหม่
เรื่อง
ชาคริตแย้มนาม
จะอายทำไมเขาไม่ได้เล่นคู่กับเธอ
อ้าวเหรอ
รุ่งจาก53มาแล้ว54จะเป็นยังไงไปชมค่ะ
จะล่วงหรือเปล่าไม่รู้
ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกันย์ประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับชาวราศีกันย์ดวงออกในทางร้ายมากกว่าดี ชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังตัวปีพุทธศักราช 2554 ดวงชะตาพอจะดีบ้างตั้งแต่ มกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมวันที่ 4 ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเล็งคนเกิดราศีกันเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีโอกาสเจอคนรักคนรู้ใจมีโอกาสประสบความสำเร็จในการงานมีโอกาสได้เงินได้ทองก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงหรือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่พอพ้นวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของโชคลาภและความสำเร็จที่ให้คุณกับคุณที่เกิดในราศีกันโคจรเป็นมรณะเรียกว่าพินทุบาท แปลว่า คิดผิดทำผิดได้ข้อมูลผิดพลาด ชาวราศีกันจะทำอะไรหลังจาก4 พฤษภางดหยุด ตรองให้ดีดังนั้นน้องๆหนูๆที่อยู่ในวัยศึกษาเราเรียนถ้ามีเกณฑ์การสอบการเขียนการเรียนก่อน4 พฤษภาคมสำเร็จฟันธงครับ หลัง4 พฤษภามีปัญหาส่วนท่านที่อยู่ในวัยทำงานผมบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยตกไปจนถึงปลายปีเพราะดาวเสาร์ที่ว่านี้จะโคจรทับราศีกันจนถึงวันที่7 ธันวา แปลว่าอะไรดาวโชคลาภและดาวแห่งความโชคดีโคจรอยู่ในมุมอับตั้งแต่เมื่อไหร่4 พฤษภาไปถึงเมื่อไหร่ไปถึงปีหน้าปี 2555 แล้วดาวบาปพระเคราะห์หรือดาวร้ายโคจรอยู่กับท่านจนถึงเมื่อไหร่7 ธันวาคมปีนี้แปลว่าช่วงปลายเดือนธันวาคมสั้นๆยังโชคดีรอบสุดท้ายแปลว่าชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองได้ความมั่นคงหลังจากทุกระทมหลังจากวันที่4 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่6 ธันวาคมช่วงนั้นแหละครับไม่ควรลาออกจากงานไม่ควรลงทุนกิจกรรมอะไรก็ตามทีอย่าประมาทไม่ให้ใครหยิบยืมสตางค์ต้องระมัดระวังท่านผู้ชมครับในปีพุทธศักราช 2554 อย่าลงเอยในเรื่องของความรักกับใครเพราะท่านจะตัดสินใจผิดพลาด ใครเข้ามาจะมีภาพลวงตาที่ ท่านไม่รู้อีกอะไรอีกหลายอย่างแล้วเรื่องที่ไม่รู้เป็นเรื่องที่นรกสำหรับการดำรงอยู่ในคู่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เสริมมงคลเพื่อแก้วิกฤตหรือเผชิญวิกฤต 1. หาโอกาสไปกราบไหว้หลวงพ่อ พระพุทธมงคลสรรเพชรที่วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีและไปกราบไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรียังมีหลวงพ่อนั่งอุ้มบาท เพื่อให้เกิดโชคลาภที่วัดสามพยาที่บางขุนพรหมกรุงเทพโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเกิดขึ้นกับท่านในปีนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะโรคกรรมเก่าและเรื้อรังปีนี้ควรไปกราบไหว้หมอชีวกโกมารภัจทั้งที่โรงพยาบาลสงฆ์และที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ ไปไหว้พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเพราะเทพเจ้าองค์นี้เป็นเทพเจ้าประจำตัวประจำราศีชาวราศีกันส่วนมงคลที่แขวนประจำตัวไว้ติดตัวคือหมอชีวกโกมารภัจท้าวเวสสุวรรณคุ้มกันภัยและพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จภัยที่มีอยู่จะมาลายหายไปด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้คุ้มครองครับปีนี้อดทนชดใช้กรรมเก่าปีพุทธศักราช 2555 ดวงชะตาจะดีกว่านี้ ขอให้ท่านโชคดีพ้นโพยภัยและได้อะไรดีๆในช่วงปลายธันวาคมปีนี้ฟันธงครับ
นี่ พอฟังแล้วกังวลอะไรไหม
ก็ไม่นะแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเองมากกว่าเพราะชีวิตตัวเองก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เหมือนกัน
แล้วมีการวางแผนสำหรับปีนี้ปี 54 ไปยังไงบ้าง เรื่องงานเรื่อง
งานก็คงทำเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าไล่ออกก็ไม่ออกอะค่ะ
ทำชีวิตให้พร้อมที่จะรับมือกับทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นวัตถุมงคลจากหมอลักษณ์ฝากมาให้น้องจอยนะคะ
ถามหน่อยยังมีเหลือถึงข้าไหมเนี่ย
น้อยอะ
หมอชีวกโกมารพัฒน์นะครับอันนี้ก็คือของสถาบันพยากรศาสตร์นะครับพระพิฆเนศแล้วก็นี่ครับท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์เล็กคือป้องกันภัยสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจทั้งหลายที่มันจะเข้ามาหาน้องขอให้โอ้ย
ไม่พี่ ป้องกันสิ่งร้ายๆเหรอโอ้ยไม่มีอะไรร้ายกว่าเขาแล้วหรอพี่
อันนี้ตัวร้าย
เจอเขาตีเขาก่อนเลยนะ
จะดีกว่านะมอบให้ด้วยนะครับ
ต่อมา
ไปกันอีก
คนนี้น้องรถเมย์เป็นตัวแทนของชาวราศีตุลค่ะต้องบอกว่าเมื่อปีเสือนะคะอาจารย์ลักษณ์ฟันธงสำหรับชาวราศีตุลไว้ก็ค่อนข้างเจอเรื่องหนักอยู่เหมือนกันปี53ของหนูเป็นไงปี53
ก็ต้นปี
เป็นเหมือนที่หมอลักษณ์ฟันไหม
ตอนปลายดีค่ะ ตอนช่วงหลังๆมาเนี่ยดี
มีทั้งงานละครงานโฆษณานะครับ
พิ
ธีกร
อีเวนต์มีหมด
อีเวนต์อีไม่เว้นอะไรทั้งหลายเนี่ยเพียบเลยนะครับรับกันกระจัดกระจายเห็นว่ายาวต่อไปถึงปีหน้าเนี่ย
เอามาดูปีนี้ล่ะปี54ของชาวราศีตุลเป็นยังไงหมอลักษณ์เชิญ
เชิญครับ
ท่านที่เกิดในราศีตุลปีพุทธศักราช 2554 เป็นปีแห่งการเริ่มต้นและการลงทุนรวมทั้งสมหวังในความรัก เป็นปีที่น่าสนใจครับท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยในปีที่ผ่านมา ดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไปแต่ประเด็นสำคัญเลยนะครับในปีพุทธศักราช 2554 เนี่ยดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาเล็งดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีตุล ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไป และโดยเฉพาะหลังจากวันที่ 7 ธันวาคมในช่วงปลายปีดาวเสาร์ก็โคจรมาทับจุดเกิดท่านที่เกิดในราศีตุล ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่มีการเริ่มต้น ลงทุนในโครงการใหญ่ มีพันธสัญญามีผู้ร่วมหุ้นร่วมชีวิตเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนการค้าเปลี่ยนงานโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วสำเร็จขึ้นเจริญขึ้นแต่เหนื่อยครับ แต่ประเด็นสำคัญคือจะสมหวังในความรักจะเจอคู่แท้ใครที่มีครอบครัวแล้วมีสิทธิ์มีบุตรใครที่ยังไม่มีครอบครัวมีสิทธิ์เจอคู่แท้ที่สมหวังสมปรารถนาในความรักฟันธงครับ ปีพุทธศักราช 2554 นั้น เห็นได้ชัดเจนว่าดาวการเงินโคจรเป็นจังหวะจากโคนตั้งแต่ต้นปีแปลว่าท่านที่เกิดในราศีตุลมีโอกาสที่จะได้เงินหมุนให้ได้ใช้อย่างมั่นคงตลอดทั้งปี 2554 ฟันธงครับ เรื่องของการเงินดีตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี เรื่องของความรักก็มีความสุขแต่สุขภาพของท่านที่เกิดในราศีตุลย่ำแย่ครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีต้องออกกำลังกาย ต้องตรวจร่างกายเป็นระยะครับและประเด็นสำคัญท่านที่เกิดในราศีตุลจะต้องขยันจะต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ชีวิต อย่าติดอยู่กับสิ่งเดิมๆแล้วชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์สมปรารถนาครับสิ่งที่เป็นมงคลที่ไปกราบไหว้สักการะเพื่อเสริมราศีประจำปีจากประสบการณ์ของผมนะครับว่าท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยในปีพุทธศักราช 2554 เนี่ยนะครับ ดาวเสาร์กำลังจะโคจรทับจุดเกิดเป็นมหาอุดในรอบ 30 ปี ดังนั้นแปลว่าเป็นรอบแห่งการตั้งหลักและรับภาระใหญ่ต้องไปกราบสักการะพระพุทธรูปปางนาคปรกที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน จุด ธูปบูชา10 ดอกเทียน10 เล่มเป็นกำลังของพระเสาร์จะทำให้ท่านมั่นคงไปกราบไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏจะเป็นมหามงคลทำให้ตั้งหลักเป็นเศรษฐีได้ในปีนี้เพราะดาวการเงินท่านเด่นต้องไหว้พระเศรษฐี และที่สำคัญนะครับควรจะมีพระพิฆเนศไว้คุ้มครองไว้แขวนคอไว้เหน็บกระเป๋าหรือไว้บูชาในที่ทำงานองค์เล็กองค์ใหญ่เป็นรอยองค์เป็นเหรียญได้ทั้งนั้นครับจะเป็นมหามงคลประจำปีนี้ครับ จะเป็นเหรียญเป็นพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏไว้ติดตัวมีสองสิ่งนี้ไว้ประจำตัวความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดในราศีตุลประจำปีพุทธศักราช 2554 ฟันธงครับ
มีเกณฑ์ที่สำคัญเลยผมจำแม่นเลย
อะไร
มีเกณฑ์ว่าจะได้คู่แท้ วาย เรียกว่าจะเจอไหมเหมือนตอนนี้มีวิแววไหมตอนนี้แบบว่ากี่ร้อยคน
เจอต้องผ่านเจ๊ก่อนขอสแกนก่อน ตอนนี้มีหลายคนโอ้ยเขาเรียงเข้าคิวเต็มเลย เจ้าของเกาะเจ้าของโรงแรมเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เจ้าของโรงงานทหาร
เอ้ยก็เชื่อหมดแล้วเนี่ยดูสิ
ช่วงนี้หมวยเนื้อหอมคุณผู้ชมค่ะเราก็เลยพูดล้อเล่นน้องไปแต่ยังไงก็ตามทุกคนผ่านเจ๊ต้องสแกน
อย่างนี้ดีกว่าอาจารย์บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจ คิดไหมคิดไหมปรึกษา
เราสองคน
ถ้าปรึกษาพี่สองคน ไม่ทำแล้ว
ในใจอยากทำอะไรไหม
คิดเหมือนกันคิดแต่ว่ารอเวลาก่อนอีกสักพักหนึ่งน่าจะอีกสักพัก
เพราะฉะนั้นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับน้องรถเมย์ก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเนื่องจากว่ารถเมย์ทำงานเยอะมากถ้าเมื่อไหร่ที่เราป่วยไข้หรือเราไม่ได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของเราให้ดีๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานมันต้องการกำลัง
ผมเจอคนหนึ่ง
ทำไม
ดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็ได้เรียบร้อยหมดเลยคู่แท้ได้เลย
คนนั้นคือ
หมอกล้อง
อ๋อ เอางั้นเอาหมอกล้องเข้ามาอยู่ในอันดับที่6ก็ได้ แสดงว่าเราจะไม่มีวัตถุมงคลให้รถเมย์เอาหมอกล้อง
เอาหมอกล้องไป
เดี๋ยวยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
ต้องถามน้องเขานิดนึงหมอกล้องขอสแกนนิดนึงก่อนนะคะ
ผ่านไหมครับอันดับ6
ขึ้นมาอันดับ6แล้ว
เฮ้ยมันเร็วจังวะไอ้นี่มันจ่ายตังค์พี่ป่ะเนี่ย อันนี้เอามาเล่นนะไม่มีอะ คุณจะเอาไหมของวัตถุมงคล
เอาวัตถุ มานิดนึง นะคะ
เฮ้ย
มันทำไมของรถเมย์เยอะล่ะ
ไอ้หนูนี่ก่อนลูก
เอาไปดู
จะเช่าเลยเหรอ
เอาไป 2,000 เก็บไว้กูเยอะ แจกไม่หวงของเลยดิ
อันนี้หมอลักษณ์เขารักของเขาราศีเดียวกัน
เรื่องสุขภาพและความร่ำรวยพระพิฆเนศนะครับ
จะไหนยังไงครับพี่
อันนี้อาจารย์ลักษณ์ให้หนูค่ะ
อะไรอาจารย์ลักษณ์ให้
ให้หนูค่ะพี่คะ
โอ้เยอะไปไหมอาจารย์ แบ่งให้แบ่งข้างหลังบ้างนะ
ราศีตุลเหมือนกัน
ราศีอะไรเนี่ยคุณเนี่ย
อะไรนะ
ราศีอะไร
มีน
มีนอ้าวมีนรอหลังจากรามคำแหงไป
รอแป๊บนึงนะพี่นะเมย์ไม่ถึง
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ้าวขอให้หมวยนะคะในปีใหม่นี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน เรื่องของความรักดูกันไปก่อน เดี๋ยวเจ๊จะดูให้ เอาไปหมอก
ไปนะหมอกล้องนะ
หมอกล้อง
แม้ว่าต้นปีราศีสิงห์จะดวงตกไปบ้างแต่กลางปีก็เริ่มมีเฮ ในขณะที่ราศีกันย์ดวงกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมีให้ได้ลุ้นตลอดแต่คนที่หน้าบานสุดๆก็คือราศีตุลที่ดวงปีนี้ดีสุดๆช่วงหน้าราศีพิจิกจะดวงดีแค่ไหนรอลุ้นฟันธง
เลยเห็นหมอเขา โอ้ มีไหมมีไหม
ไม่ขนาดนั้น
ใครไม่อยากจะอ้อนหมายถึงว่าไม่ได้ป่วยไข้อะไรก็ดูคุณหมอในทีวีก็ได้
คุณหมอนี่เป็นนักแสดงด้วย
ผลงานของคุณหมอนะคะล่าสุดคือ
ธาราหิมา
ธาราหิมาลัยเล่นเป็นตัวหิมาลัย เขาเล่นเป็นหมอ คุณหมอกล้องเล่นเป็นหมอมาชอบน้องคิมเบอรี่
ใช่
นี่ไง
สำหรับปีเสือที่ผ่านมาดวงของชาวราศีพิจิกเป็นไง ก็ดีอยู่นะเงิน
ดีครับพี่แหม่มแต่ว่าเหนื่อย
ต้องทำงานราชการของเราก็เยอะ
งานราชการด้วยแล้วก็งานแบบทางวงการอีก
อันที่เราชอบด้วย
แต่ก็รู้สึกว่าดีสำหรับวงการรู้สึกว่าเราได้โอกาสเยอะเยอะกว่าแต่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ผลงานก็ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับ
มาดูดีกว่าว่าชีวิตของหมอกล้อง
ในปีเถาะจะเป็นอย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพิจิกประจำปีพุทธศักราช 2554 ครับเป็นปีที่ท่านต้องใช้การบากบั่นความภาคเพียร ความวิริยะอุตสาหะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จมีโชคสองชั้นฟันธงครับ ปี 2554 เป็นปีทองที่ตั้งแต่ต้นปี 31 มกราคมเป็นต้นไปดาวประจำตัวของท่านที่เกิดในราศีพิจิกจะเดินหน้าขยับอย่างเป็นจังหวะจากโคนยังมีกำลังและหลังจากวันที่ 4 พฤษภาดาวการเงินจะโคจรอยู่ในมุมที่ก่อร่างสร้างตัวด้วยความขยันเงินทองจะไหลมาเทมาเพราะดาวการเงินเป็นราชาโชคหลังจากวันที่ 24 พฤษภาราหูก็จะโคจรพ้นจากเรือนการเงินที่ทำให้เสียเงินคือราหูค้นทรัพย์โคจรมาทับราศีเกิดปกติราหูถ้าโคจรทับราศีเกิดของใครคนนั้นป่วยเจ็บแทบเป็นแทบตายแต่เป็นข้อดีครับ เพราะมีเกณฑ์โหราศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่าอสุรินมาดแม้นกลุ่มลักเมษพฤษภพิจิกตามจักเลิศแล้วแปลว่าดี ผมมั่นใจมากพระราหูโคจรทับท่านที่เกิดในราศีพิจิกมีตำแหน่งเป็นมหาอุดต้องรออีก18 ปีจึงจะเป็นอย่างนี้แปลว่าท่านที่เกิดในราศีพิจิกมีสิทธิ์เปลี่ยนบ้านย้ายบ้านเปลี่ยนงานเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจากโสดมามีครอบครัวเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วจะดีครับขอให้มีความขยันบากบั่นตั้งใจเป็นจุดก่อร่างสร้างตัวที่ฟ้าเปิดโอกาสให้สำเร็จฟันธงครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ท่านที่เกิดในราศีพิจิกราหูเขาทับราศี จะต้องทำยังไง ถึงจะรุ่งโรจน์ หนึ่งควรหาโอกาสไปกราบไหว้เจ้าพ่อพระการจังหวัดลพบุรีที่ศาลพระการครับ หรือท่านมีโอกาสร่วมสร้างพระราหูเต็มองค์ทรงครุฑที่วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีตั้งแต่ต้นปีท่านสามารถไปร่วมเขียนแผ่นทองร่วมสร้าง และก็สกราบสักการะองค์จำลองได้เลยจะเป็นมหามงคลราหูจะคุ้มครองพิทักษ์รักษาและประทานแก้วแหวนเงินทองให้ท่านมามีโชคมีชัย 3ให้ท่านหาโอกาสย้ายบ้านจัดบ้านใหม่ย้ายห้องนอนก็จะเป็นมหามงคล อย่างหนึ่งของชีวิตประการสำคัญเลย ไปดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณพ่อคุณแม่ ถ้ามันเริ่มจะต้องซ่อมหรือมีปัญหาอะไรก็ซ่อมให้ท่านเสีย ซ่อมที่อยู่อาศัยให้บิดามารดอนแล้วไซมั่นคง 4ท่านที่กลัวราหูจะทำร้ายหรือทำลายชีวิต หรือกลัวเรื่องปัญหาสุขภาพ หรือกลัวว่าราหูเข้าแล้วจะมีภัย หาโอกาสไปร่วมงานในวันพระราหูย้าย 24 พฤษภาไปร่วมงานไหว้พระราหูที่วัดไตรมิตรและที่สำคัญ ไหว้หลวงพ่อนั่งหลวงพ่อนอนหลวงพ่อนั่งเนี่ยคือหลวงพ่อปางป่าเลไลหลวงพ่อนอนเนี่ยคือหลวงพ่อปางศรีหไสยาสน์โปรดอสุรินทราหูสร้างไว้คู่กันครับที่วัดสามพยาสิ่งที่ควรจะมีไว้บูชาหนึ่งให้หาจตุคามรามเทพที่มีรูปราหูอยู่ในองค์จตุคามรามเทพ จตุคามรามเทพคือพระนารายณ์ ปราบมารปราบราหูให้แพ้ภัยราหูบันดาลโชคบันดาลชัยเพราะฉะนั้นให้หาจตุคามรามเทพที่มีรูปพระราหูในพิธีดีนะครับและไม่ต้องเช่าบูชาหาที่แจกฟรีจากวัดต่างๆยิ่งเป็นมงคล 2. หาเหรียญเทวดาพระราหูโดยเฉพาะจากวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีเป็นเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑก็จะเป็นมหามงคลคุ้มราศีอีกอย่างหนึ่งครับคือเหรียญหลวงพ่อนั่งหลวงพ่อนอนของวัดสามพยาที่มีบารมีคุ้มครองให้พระราหู อวยโชคอวยชัย ถ้าท่านได้ปฏิบัติและมีวัตถุมงคลอย่างนี้ไว้คุ้มครองตัวปีพุทธศักราช 2554 จะเป็นปีทองของท่านฟันธงครับ
หมอก้องนับว่าเป็นหมอที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
นาน
หลังจากพฤษภาประมาณนั้นเนี่ยโอ้โห
เรียกว่าราชาโชคคุณคะทั้งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานการรับทรัพย์โอ้โหคุณเอ้ย
ย้าย
เมื่อกี้บอกว่าย้ายที่อยู่นะคะหมอกล้องบอกว่าย้ายแล้ว
ใช่
ย้ายแล้วเรียบร้อยที่บ้านเมื่อกี้คือทำให้อยู่ทั้งครอบครัว
จริงๆแล้วซื้อให้พ่อให้แม่
โอ้เป็นคนที่กตัญญูด้วยนะ
นี่เขาบอกเลยนะถ้าซื้อหาที่อยู่อาศัยให้บุพการีชีวิตจะมั่นคงด้วย เป็นคนลพบุรีด้วย
ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าให้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อ
พระการแล้วก็วัดป่า
เอามา นี่เห็นไหมตบมือเรียกวัตถุมงคลมาเลย
อย่างที่บอกครับพระนั่งพระนอนวัดสามพระยานะครับอันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าทั้งนั่งนอนเนี่ยจะได้แบบดีไงคือดีมากแล้วที่วัดสามพระยาเนี่ยเขาทำสองแบบ อาจารย์ฝากเหรียญเล็ก ๆ มาเผื่อจะได้ห้อยคอได้ไงมอบให้ด้วยนะครับนี่ครับสถาบันพยากรศาสตร์ครับ
อ้าวพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะนักข้ามดูราศีอะไรอ่ะ
ธนู
อ้าวเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงธนูสักครู่ค่ะ กลับมาฟันธงในปีพุทธศักราช 2554 กับรายการศึก 12 ราศีกันต่อคุณผู้ชมค่ะไปทั้งหมดกี่ราศีแล้วคะอาจารย์ลิงคะทั้งหมด8ราศีแล้วนะคะเอาต่อไปเป็นราศีธนู
เดี๋ยว มีนี่
อะไรกัน
เราพักกันแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
เพิ่งพักเมื่อกี้นี่เองเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่พักให้คุณผู้ชมมาชมดวงร้อนๆนิด
ก่อนเพราะว่าไอ้เรื่องภัยพิบัตินี่เป็นเรื่องสำคัญเอาไม่รู้เลย เกิดน้ำท่วมที่ไหนยังไงอะไรภัยมันเป็นยังไง
สัญญาก่อนว่าพอเสร็จแล้วกลับมาเอาเลยนะ
ราศีธนูเลยเชิญค่ะ
ครับไปชมเลยครับ
เรื่องภัยพิบัติยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวระหว่างวันที่ 31 มกราคมถึง 5 มิถุนายนต้องระวังเหตุเพศภัยจากแผ่นดินไหว แผ่นดินทรุด ตลอดจนการเกิดคลื่นลมพายุหรือเกิดน้ำทำลายล้าง เหมือนเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ปลายปีเรื่องนี้ต้องระวังคิดว่าน่าจะผ่านไปได้เพราะบารมีของพระสยามเทวาธิราชและบารมีของพระมหากษัตรา กษัตรีแต่การก่อนที่มีมาจนถึงบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะคุ้มครองป้องกันภัยพิบัติ รวมถึงปวงชนชาวไทยต้องมีรักสามัคคีและทำบุญตลอดทั้งปีครับจะได้เป็นมหามงคลพ้นโพยภัยประสบความสุขความเจริญในปีพุทธศักราช 2554 นี้ฟันธงครับ
นั่นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของน้ำ
น้ำจะมากนะครับ
เข้าคำถามผมเลยดีไหมครับ
เรื่องดวงนะครับยังไม่หมดในช่วงนี้นะครับ
สำหรับ4ราศีทั้งหมดนะคะเราจะยกยอดไปในอาทิตย์หน้า